ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เราเกริ่นกันไว้ตอนต้นค่ะคุณผู้ชมกับเรื่องของกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้สัญชาติไทยกับกลุ่มคนที่อยู่ในเมืองไทยเป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็มีลูกเกิดที่ประเทศไทยด้วยบุคคลที่จะได้รับสัญชาติตรงนี้จะมีการพูดคุยกันว่าน่าจะอยู่สักประมาณ สี่แสนแปดหมื่น คนด้วยกันพอเห็นตัวเลข สี่แสนแปดหมื่น กว่าคนเนี่ยค่ะมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา
ครับ
ว่าทำไมเยอะอย่างนี้
อืม
ทีนี้ไอ้รายละเอียดตอนที่ครม.เขาอนุมัติมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่สภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอมาว่ามันควรจะมีหลักเกณฑ์เร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะของบุคคลที่อพยพมาในไทยเป็นเวลานานๆและลูกที่เกิดในราชอาณาจักรไทยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะเขาแบ่งการช่วยเหลือเป็นกลุ่มอย่างเช่นอ่ะกลุ่มแรกเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กลุ่มที่สองก็จะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และกลุ่มที่สามอันนี้เป็นกลุ่มของบุตรที่เกิดในเมืองไทยของชนกลุ่มน้อย ส่วนกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มของบุตรที่เกิดในเมืองไทยของบุคคลที่ไม่ได้มีสถานะทางทะเบียนทั้งหมดนี้รวมๆแล้วก็ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น กว่าคนทางครม.มีมติออกมาก็คือว่าให้กระทรวงมหาดไทยค่ะ ไปเป็นผู้ประกาศบังคับใช้ในรายละเอียดต่างๆโดยให้เวลาไม่น้อยกว่า สามสิบ วันแต่ว่าไม่เกิน หกสิบ วันค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าการทำที่เกิดขึ้นตามมติครม.เนี่ยเป็นการทำกระบวนการให้มันเร็วขึ้นด้านหนึ่งก็บอกว่าควรทำอะไรให้รวดเร็วและแก้ปัญหาให้ได้จึงยึดหลักให้แต่ละส่วนสามารถดำเนินการได้โดยต้องดูให้ดีว่าจะกระจายอำนาจหรือรวมส่วนอำนาจอยากให้งานไปได้เร็วและดูแลคนส่วนใหญ่ได้โดยไม่ต้องถูกเอามาเป็นจำเลยและเรื่องนี้เป็นกระบวนการที่ตรวจสอบได้ผู้สื่อข่าวถามนะเรื่องนี้ถูกเปรียบกับกรณีของโค้ชเช คือโค้ชเชโทเคคันเดอร์เนี่ย ว่าทำไมใช้เวลานานกว่าจะได้สัญชาติคุณภูมิธรรมก็บอกว่า เขาเข้าสู่กระบวนการใหม่แล้วจึงให้เป็นตามกระบวนการใหม่ อย่ามองทุกอย่างเป็นปัญหาขอให้มองทุกอย่างเป็นความตั้งใจเราจะได้เป็นผู้สำเร็จถ้ามองทุกอย่างเป็นปัญหาจะห่อเหี่ยวและทำงานยาก
อืมประเด็นที่ข้อหาที่บอกว่าเป็นการขายชาติเนี่ยมันค่อนข้างจะแรง
อืม
เลยต้องทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาออกมาชี้แจงอย่างกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่จะต้องออกหลักเกณฑ์และข้อบังคับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะมันมีขั้นตอนมันมีระยะเวลาของมันเพียงแต่ว่าที่ครม.อนุมัติมาก็เพียงเพื่อต้องการจะเร่งรัดกระบวนการในการดำเนินการต่างๆให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ยืนยันว่ามันเป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่มีการบังคับใช้ไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่ใช่ว่ามติครม.ออกมาแล้วจะเป็นการยกเว้นกฎหมายใดกฎหมายหนึ่งนะคะและในขณะเดียวกันตามหลักเกณฑ์แล้วถ้าหากว่าใครก็ตามได้รับสัญชาติไทยไปแล้ว ปรากฏว่าในภายหลังเขามีพฤติกรรม หรือมีคุณสมบัติที่มันไม่เป็นไปตามกฎหมาย เช่นมีพฤติกรรมเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคม หรืออาจจะก่อเหตุร้าย เป็นอันตรายต่อความสงบสุขความปลอดภัยของประชาชน ก็สามารถถอนสัญชาติไทยในภายหลังได้เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่กระทรวงมหาดไทยอธิบายมา และก็ไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดจนบานปลาย มาดูความเห็นของท่านหนึ่งแล้วกันที่ตัวคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเคยเป็นคนที่ไม่มีสัญชาติไทยมา
อ่า
แล้วเขาอยู่เมืองไทยตั้งแต่เด็กๆเลย
คนคนนั้นคือบก.รายจุด หรือคุณสมบัติบุญงามอนงค์นักกิจกรรมนักการเมืองเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่าน Twitter X หรือ X เนี่ยฮะบอกเลยว่าตอนผมเป็นเด็กสิ่งที่ผมแปลก X เนี่ยฮะบอกเลยว่าตอนผมเป็นเด็กสิ่งที่ผมแปลกใจคือพ่อแม่ถือใบสำคัญต่างด้าวในขณะที่ผมเป็นคนไทยตั้งแต่เกิดนั่นในยุคที่ผมเกิดขึ้นเนี่ยเป็นหลักสัญชาติคือใครเกิดเมืองไทยก็เป็นคนไทยฮะ
อืม
นั่นคือสมัยก่อน
ใช่ค่ะแต่พอมาเปลี่ยนไปเขาก็บอกว่ามีการไล่ถอนสัญชาติ ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะกรณีที่ครม.ออกมติมาแบบนี้ บก.รายจุดบอกว่า ถ้าดูแล้วนี่นับว่า สามารถ สร้างหลักฐานให้กับเขาด้วยการให้เขาทำบัตรประชาชนได้ถือเป็นการสำรวจกองประชากรที่ดีอันนี้ถือว่าเป็นมติที่เหมาะสมแล้วค่ะ
อีกคนหนึ่งคือที่เห็นด้วยสนับสนุนมติคณะรัฐมนตรีนี้คือคุณกรณ์ จาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอกเห็นด้วยกับนโยบายนี้ชื่นชมนะครับเหตุผลที่พูดเนี่ยฟังได้หมดไม่ว่าจะเป็นมิติความมั่นคงหรือเศรษฐกิจและความเป็นธรรมหรือสิทธิมนุษยชนอยากจะเสริมว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของสังคมครับ
อ่าง่ายๆก็คือว่าทั้งบก.ลายจุดทั้งคุณกรณ์ จาติกวณิชต่างมองตรงกันนะคะว่าถ้าเรามองเรื่องนี้ในมุมภาคสังคมไม่ได้มองเรื่องการเมืองมันคือประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับบ้านเรานะคะ
เป็นประโยชน์ ครับ